อิงฟ้า วราหะตอบเอง หลังถูกอ้างติดสัญญาค่ายเพลง 12 ปี สืบเนื่องจากประเด็นที่อิงฟ้า วราหะ มิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2022 ที่ถูกชาวเน็ตรายหนึ่งทวิตข้อความ อ้างว่าเธอนั้นติดสัญญาค่ายเพลงอยู่ 12 ปี แต่ขอไม่พูดเยอะ เพราะจะมีผลต่อรูปคดี ท่ามกลางชาวเน็ตก็บอกให้เปิดเผยหลักฐานมาเลย และวิพากษ์วิจารณ์สนั่นถึงเจ้าของเรื่อง เหตุใดทำไมไม่ออกมาพูดแต่แรก และล่าสุดก็พบว่าอิงฟ้าก็ได้มีการตอบคอมเมนต์ของชาวเน็ต ที่ถามไปว่าเรื่องจริงไหมคะพี่อิงฟ้า ที่พี่อิงฟ้าติดสัญญาค่ายเพลง ต่อมาอิงฟ้าก็ได้ตอบกลับไปว่าไม่จริงค่ะ นอกจากนี้อิงฟ้าก็เจอประเด็นดราม่าต่างๆ อย่างเรื่องมงลง จนล่าสุดพบว่าอิงฟ้าก็ได้โพสต์เฟซบุ๊กว่า ติด้วยถ้อยคำไม่สุภาพ พอทัวร์ลงก็บอกว่ามิสห้ามติ ระวังทัวร์ มนุษย์หนอมนุษย์หลวงแดด บอกแล้วว่าอิงฟ้าไม่ง่าย และยอมรับได้ไหมว่าติเพื่อก่อ ไม่ใช่ติเพื่อความสะใจ